สวัสดีครับเด็กๆนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการแบ่งส่วนของเส้นตรงนะครับเป็นส่วนๆนะครับ โดยใช้มุมแย้งนะครับ จะเป็นยังไงเนาะนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะมาไล่ concept ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับตอนแรกก็สร้างส่วนของเส้นตรง AB นะครับ แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรง AC ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สร้างเส้นขนานนะครับ ระหว่าง จุด B กับส่วนของเส้นตรง AC นะครับ แล้วก็สร้างวงกลมนะครับ จุด D เนาะแล้วก็สร้างวงกลมนะครับที่มีจุด A เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็จุด D นะครับเป็นจุดที่เส้นรอบวงผ่านนะครับ จากนั้นนะครับก็สร้างนะครับส่วนของเส้นตรง EA นะครับเพื่อที่จะเป็นความยาวของรัศมีนะครับ จากนั้นก็สร้างวงกลมวงที่2นะครับ ก็ใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็จุด A เป็นจุดที่เส้นรอบวงผ่านนะครับ แล้วก็สร้างจุดตัดนะครับ แล้วก็ นะครับ มาฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ใช้นะครับ ความยาวของรัศมีเท่ากับส่วนของเส้นตรง AE นะครับ เลือกส่วนของเส้นตรง AE แล้วก็มาเลือกจุด B นะครับ แล้วก็สร้างจุด G นะครับ เป็นจุดตัดนะครับ จากนั้นก็ สร้างนะครับวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางที่จุด G นะครับ แล้วก็เลือกที่จุด B นะครับ เป็นจุดที่เส้นรอบวงผ่านนะครับ แล้วก็สร้างจุดตัดนะครับ ตรงเนี้ยจุดตัดจุด H นะครับ จากนั้นก็สร้าง ส่วนของเส้นตรง DH นะครับ ดูนะครับ แล้วก็ FG นะครับ จากนั้นเราก็สร้างจุดตัดตรงนี้นะครับ จุด I แล้วก็ จุด J นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนละ เส้นสีฟ้าจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับที่เท่ากัน นะครับ ก็มีส่วนของเส้นตรง AI แล้วก็ IJ แล้วก็ JB นะครับ ตรงนี้คือแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ต่อไปเราลองมาสร้างกันเลยนะครับ สร้างกันเลยนะครับ ครูก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ เครื่องมือเหล่านี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ครูก็จะสร้าง นะครับ ส่วนของเส้นตรง AB แล้วก็ AC ใช่ไหมครับ จากนั้นครูก็สร้างนะครับ โดยใช้เส้นขนานนี้นะครับ เลือก เส้นส่วนของเส้นตรง AC แล้วก็มาเลือกจุด B นะครับ จากนั้นครูก็ไปสร้างวงกลมนะครับ วงกลมนะครับ ตรงนี้นะครับ จิ้มตรงเส้นนะลูกนะ A D ใช่ไหมครับ แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรง นะครับ EA ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสีให้เขาหน่อยเนาะ เพื่อให้เกิดความแตกต่างนะครับ เปลี่ยนสีให้เขานะครับ ครูเขาใช้สีแดงตรงนี้นะครับ เส้นขึ้นนะครับ นะครับ แล้วก็ขอเปลี่ยนสีตรงนี้หน่อยครับ เป็นสีน้ำเงินเนาะ เพื่อจะให้รู้ว่าเฮ้ยจุดนี้นะเส้นนี้นะ เส้นที่เราต้องการแบ่งนะครับ ตอนนี้ครูจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ แบ่งเป็น3ส่วนนะครับ ก็ให้มันเป็นเส้นที่พองๆหน่อยแล้วกันนะครับ จากนั้นก็ครูก็ใช้วงกลมเหมือนเดิมนะครับ วงกลมตัวนี้นะครับ เลือกจุด A เลือกจุด D จุด A นะครับ ก็ จุดตัดนะครับ จุดตัด ต่อไปเลือกจุดตัด นะครับ 1 2ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ สร้างวงกลมนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับ วงกลมนะครับที่มีรัศมีเนาะ อันดับแรกเราก็ไปเลือกที่รัศมีนะครับ เส้นสีแดงๆตรงนี้แหละที่ครูทำไว้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่จุด B นะครับ จากนั้นก็เลือกจุดตัด นะครับ แล้วก็ใช้วงกลมอีกครับ จะใช้วงกลม ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีวงกลมต้นแบบแล้วนะครับ ครูขอใช้ตัวนี้นะครับ ครูก็ไปเลือก HB นะครับ แล้วก็เลือกจุดตัดนะครับ เกิดจุดตัดตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็สร้าง นะครับจุดตัวนี้ครูขอเป็นสีเขียวเส้นปะแล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ก็เลือกจุด A แล้วก็จุด I แล้วก็จุด G แล้วก็จุด H นะครับ จากนั้นก็ ทำในส่วนของตัวนี้ครับ ปึ๊บเนาะจุดตัดนะครับ จุดตัดหน้าจุดนี้เป็นจุดตัดนะครับ แล้วก็ลองวัดขนาดดูครับ ว่ามันเท่ากันไหม3เส้นเนี้ย ปึ๊บ 2.6 ปึ๊บ 2.26 นะครับ ปึ๊บนะครับ อันนี้ก็นะครับเท่ากัน ทุกกรณีใช่ไหมครับ ครูลองขยายดูซิ มันเท่ากันไหม โอเคเท่ากันนะครับ ก็ นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ ศึกษาแล้วก็